สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะพามาลองนั่งรถไฟฟ้าสายสีแดง เส้นทางจากบางซื่อไปรังสิตแล้วเดี๋ยวเราจะไปแวะกันที่ดอนเมืองว่าการเดินทางเข้าสู่สนามบินดอนเมืองเป็นยังไงกันบ้างค่ะ หลังที่เมื่อกี้เราขึ้นมาแล้ว ตอนนี้เราก็มาอยู่ชั้นของชานชาลาแล้ว ตรงที่เราอยู่ตอนนี้เป็นชานชาลาที่สามและสี่ซึ่งจะเป็นชานชาลาที่ไปเส้นทางรังสิต ส่วนฝั่งตรงข้ามอ่ะจะเป็นฝั่งที่ไปตลิ่งชัน ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นชานชาลาที่เก้ากับสิบแต่ทุกอย่างไม่ต้องกลัวหลงเลยเพราะว่าเขาจะมีป้ายบอกตลอดทางเลย ส่วนบรรยากาศที่เนี่ยบอกเลยว่าบรรยากาศเหมือนญี่ปุ่นมากแบบมันเป็นโทนสีแบบเหมือนญี่ปุ่นเนาะ
อืม
ขาวๆคลีนๆด้วยความที่มันยังใหม่อยู่ด้วย
แล้วก็เขามีช่องทางการเดินรถเนี่ยหลายช่องนะ เหมือนเราไปอยู่สถานีใหญ่พวกสถานีโตเกียว
ใช่
สถานีชินจูกุเออประมาณนั้น
ชินจูกุ
บรรยากาศโทนสีนี้ได้เลย
ใช่บรรยากาศ
คือใครอยากถ่ายรูปเล่นตรงเนี้ยก็ถือว่าสวยนะ
สวย
เออบรรยากาศคล้ายๆญี่ปุ่น เหมือนกันเปี๊ยบ
แต่ตอนนี้เป็นช่วงที่เขาแบบทดสอบเดินรถอยู่ เป็นช่วงทดลองที่ขึ้นฟรีสามเดือน ตั้งแต่วันที่สองสิงหารถไฟก็คือจะรอบอาจจะไม่เยอะ จะช่วงระยะเวลาห่างก็ประมาณสามสิบนาที
อ่า ในช่วงเวลาปกติเนาะ แต่ช่วงเวลาเร่งด่วนจะเยอะกว่านั้น
เขาบอกว่าช่วงเวลาเร่งด่วนช่วงเช้ากับช่วงเย็นน่าจะประมาณสิบห้านาทีต่อขบวน
อ่า เพราะงั้นก็ช่วงนี้ก็จะยืนรอนานหน่อย
ใช่
สามสิบนาทีมาคันหนึ่ง
แต่เราก็เดินเล่นรอก็เหมือนแบบสวยดีมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่ะฮะ แล้วก็จะตลอดในสถานีเขาจะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนาะ
ใช่
คอยดูแลให้เราไม่เดินข้ามเส้นเหลืองเนี่ยอย่างเงี้ย เงี้ยไม่ให้ข้ามเส้นเหลืองไปจะคอยเป่านกหวีด
อ้าวรถไฟมาแล้ว
เพื่อ อ่ารถไฟมาแล้วเหรอไปดูรถไฟนะ
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ด้านในของรถไฟสายสีแดงแล้ว ซึ่งแบบบอกเลยว่าน่ารักสวยงามสะอาดมาก เป็นแบบตัวเบาะก็เป็นสีแดงเข้ากับสายรถไฟเลย บรรยากาศเหมือนญี่ปุ่นมาก เพราะที่เนี่ยเขาเป็นรถไฟที่นำเข้าจากญี่ปุ่น ก็คือยี่ห้อฮิตาชิ ส่วนที่ใครบอกว่าทำไมเบาะไม่เป็นเหมือนญี่ปุ่น ญี่ปุ่นจะเป็นเบาะนิ่มๆ ของเราจะเป็นแบบพลาสติกแข็งๆแบบนี้
ใช่ใช่คนบอกว่านั่งแข็ง
เออเขาบอกว่าเพราะว่าเมืองไทยเป็นเมืองร้อน ซึ่งอย่างเงี้ยทำความสะอาดง่ายกว่าและทำให้นั่งแล้วไม่ร้อน
อ่าไม่เหม็นอับชื้นนะ
ถ้านั่งเป็นเป็นเบาะแล้วอาจจะร้อนกว่า
ใช่
ก็คือเป็นการแบบปรับเปลี่ยนตามภูมิอากาศของแต่ละประเทศ
ใช่ คือถ้าเกิดเป็นเบาะนิ่มๆเบาะผ้าอย่างเงี้ย แล้วบ้านเราเมืองร้อนเหงื่อเยอะ
ใช่
มันอาจจะเกิดความอับเนาะถ้าอย่างนี้ปุ๊บมันทำความสะอาดเช็ดลำบากเช็ดง่าย แล้วเราไปรถไฟนั่งไม่นานด้วย
อ๋อนั่งไม่นานไม่ถึงไม่เกินครึ่งชั่วโมง
อ่าใช่ ก็จะประมาณนี้
บรรยากาศดีมาก เนี่ยไม่มีคนเลยเพราะว่าแบบเป็นช่วงแบบทดลองวิ่งเนาะเปิดใหม่
ช่วงทดลองวิ่งเนี่ยเวลานั่งในขบวนอย่างเงี้ยไม่มีคนอ่ะเราหยิบกล้องมาถ่ายได้นะสวยนะเดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ดูว่าในบรรยากาศการถ่ายรูปในขบวนรถไฟอ่ะตอนนี้มีคนเป็นยังไงบ้างแต่ว่าถ้าเกิดถึงเวลาวิ่งปกติถ้าคนเยอะก็ไม่ควรถ่ายเนาะเพราะหนึ่งก็ติดคนอื่นเขาสองเป็นการรบกวนคนอื่นด้วย
ใช่ ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่เวลานั่งรถไฟมันค่อนข้างเงียบ
ใช่เพราะงั้นใครอยากถ่ายรูปรถไฟก็คือช่วงนี้แหละช่วงสามเดือนแรกเนี่ยที่ทดลองทดลองนั่งฟรีเนี่ยไม่มีคนนะมาเก็บภาพได้เป็นที่ระลึก
ตอนนี้เราก็ถึงที่สถานีดอนเมืองแล้วค่ะ สถานีเนี้ยเราอะสามารถมองเห็นวิวสนามบินดอนเมืองได้เกือบทั้งหมดเลย แต่ฝั่งเนี้ย อาจจะมองไม่ค่อยชัด แต่เดี๋ยวฝั่งขากลับอะเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูว่าวิวอะมันสวยยังไง เห็นเครื่องบินยังไงกันบ้าง ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาลงไปดูกันว่าวิธีการเดินทางเข้าสู่ตัวสนามบินดอนเมืองเนี่ยวิธีการเดินทางอะต้องทำยังไงกัน ตามไปดูเลยค่ะ ส่วนวิธีการลงอ่ะก็มีเขาเนี่ยก็มีบันไดเลื่อน แล้วก็มีทั้งตัวลิฟต์ด้วยสำหรับใครที่แบบอยากเดินออกกำลังกายก็ลงบันไดก็ได้มีทั้งสามวิธีเลย
ที่เนี่ยสถานีมันสูงอ่ะส่วนใหญ่แนะนำว่าให้ลงมา
ให้ลงบันไดเลื่อน
เออหรือลงลิฟต์ก็ได้เพราะก็เดินลงบันไดนะโหแบบ
ยาวมากเลยนะดูบันไดเลื่อน
มีมีปวดเข่าอ่ะเพราะว่าที่เนี่ยสถานีมีสองชั้นด้วยเนี่ย
สูงมากใช่เป็นชั้นกลางใช่
อันนี้คือชั้นที่สอง
เนี่ยลงมาสุดตรงนี้ไกลแล้วนะ ยังมีลงอีกชั้นหนึ่ง
เห็นไหม
สูงมาก
เออเพราะงั้นควรหลีกเลี่ยงการเดินลงบันได ควรลงบันไดเลื่อนแทน
แต่ถ้าใครอยากออกกำลังกายก็ลงบันได
เออแต่ปวดเข่าแน่นอนอ่ะ
ส่วนสำหรับคนที่เป็นแบบผู้สูงอายุอ่ะก็สามารถลงลิฟต์ได้เลยมีบริการเหมือนกัน
เออแล้วก็สังเกตคือลิฟต์ที่เนี่ยใช้ทั้งคนปกติแล้วก็ผู้พิการเนาะคือเขาอำนวยความสะดวกทั้งคู่เดาว่าปกติอะลิฟต์อะใช้คนพิการแต่ว่านี่มันสูงจัดอะเขาเลยให้คนทั่วไปใช้ได้ด้วยก็ลองดูยังไงเสียก็ถ้าเกิดเจอคนพิการก็ให้คนพิการไปก่อน
ตอนนี้เราก็มาลงมาอยู่ที่ชั้นทางเชื่อมแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าป้ายที่ว่าเราอ่ะจะออกป้ายไหนที่สนามบินดอนเมือง มันก็จะมีทางออกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแต่ที่เราอ่านทั้งหมดแล้วมันไม่มีเขียนว่าสนามบินดอนเมืองเลย เราก็เลยมาดูอันนี้ จากที่ดูสนามบินดอนเมืองอยู่ตรงนี้ เราก็เลยคิดว่าเราน่าจะออกทางออกหก เดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่ามันจะใช่ไหมไปดูทางออกหกกันมา ทางนี้ อันนี้ก็เป็นแบบเครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัติ แต่ตอนนี้เขายังไม่เปิดใช้งาน
เออ
อนาคตคงแบบเราก็ต้องมาซื้อตั๋วตรงนี้ แต่ที่นี่ดีตรงที่ว่ามีตู้แบบนี้ด้วย ที่เป็นใช้บัตรเครดิตได้ด้วย
เออดีนะ
ดีเพราะอนาคตเราคงใช้เงินสดกันน้อยลงอยู่แล้ว ยิ่งเป็นโควิดด้วย
ใช่ ไม่ต้องเหมือน บี ที เอส นะต้องมานั่งแลกลงแลกเหรียญก็คือมีตู้ซื้อเลยจบจบ
ใช่ แล้วถ้าคนแบบหยอดเหรียญตรงนี้ก็ได้ใส่บัตรก็ได้ เอ๊ะเรียกแบงค์ไม่ใช่บัตรสิ
เออ แต่ก็แอบหวังนะว่าจะไม่ต้องซื้อทีละบัตรเหมือน บี ที เอส
เออ
อย่างญี่ปุ่นเนี่ยมันซื้อทีเดียวอาจจะซื้อสองสามคนพร้อมกันทีเดียวเลยแต่บ้านเรา
ใช่
บี ที เอส ต้องมานั่งซื้อทีละใบทีละใบเออมันเสียเวลา
หยอดทีละคนทีละคน
หวังว่าคงจะซื้อทีละหลายใบได้จะได้สะดวก
ก็เดี๋ยวพอมันเปิดเมื่อไหร่ก็ต้องมาลองดูว่าเครื่องนี้มันทำยังไงกันบ้าง
อ่ะโอเคไปเดี๋ยวเราพาไปเดินดูทางเข้าดอนเมืองกัน
มาถึงแล้วทางออกที่หก ใช่จริงด้วยทางออกที่หกเป็นทางเข้าสนามบินดอนเมือง
อ่าฮะก็คือทางเลขหก
ใช่
แต่จริงข้างหน้าเขาก็จะมีบอกเนาะแต่บอกไม่ละเอียดแค่นั้น
แต่เขาไม่มีเขียนจริงๆอะเขาควรเขียนว่าสนามบินดอนเมืองไว้ด้วยซ้ำเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่มาลงที่เนี่ยคิดว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต้องมาสนามบิน
อ่าใช่ เพราะงั้นก็คือออกทางออกมาเลขหกคือทางเข้าสนามบินดอนเมือง
ใช่
ไปเราไปดูกันข้างในดีกว่าเป็นไงบ้าง
ตอนนี้เราก็มาถึงตรงทางเชื่อมเข้าสู่สนามบินดอนเมืองแล้ว ส่วนระยะเวลาในการเดินทางจากสถานีบางซื่อมาสู่ตัวสถานีรถไฟดอนเมืองเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเอง ส่วนการเดินจากสถานีดอนเมืองอ่ะสู่สนามบินดอนเมืองเนี่ยใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีได้ไม่เกินนี้ จากที่เราเห็นเนาะเวลาเรามาสนามบินดอนเมืองโดยการที่เรานั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงเขาก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆไม่ว่าจะเป็น walkway หรือจะเป็นแบบทางลาดที่เราเห็นอย่างนี้ต่างๆทำให้เราแบบลากกระเป๋าได้สะดวกสบายระดับหนึ่งเลย ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว ตรงนี้เราก็มาถึงส่วนที่จะเข้าตัวอาคารแล้ว ส่วนทางเชื่อมระหว่างที่เป็นสถานีดอนเมืองกับสนามบินเนี่ย ตรงนี้จะเป็นโซนฝั่งที่เป็น Terminal สอง จะเข้าฝั่งด้านนี้ ส่วนใครไป Terminal หนึ่งก็สามารถเดินต่อไปได้เลย ก็ค่อนข้างแบบค่อนข้างไกลเหมือนกันนะ ถ้าเกิดใครจะแบบนั่งรถไฟมาต้องเผื่อเวลาเลย
อืมแล้วก็ดูแล้วนะก็เดินเหนื่อยเหมือนกันนะ
ใช่
เพราะถ้าเกิดอากาศร้อนนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกัน
ใช่ แต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดใครแบบมีเวลาน้อยอะ
จะ
fix เวลาอาจจะดีกว่ารถติดหน่อยนึง
อ่าใช่ก็คือเวลามัน
เนาะ
control ได้
เออ
ผมก็นั่งแท็กซี่บางทีรถติดมันช้า
ใช่ ถ้าเป็นเวลาแบบเร่งด่วนอะไรเงี้ยบางทีการแบบนั่งรถไฟฟ้ามาอาจจะดีกว่า ตอนนี้เราก็อยู่ตรง ชาลาเพื่อที่จะรอรถไฟกลับไปที่บางซื่อแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นจุดที่เราบอกว่าขากลับอ่ะจะเห็นวิวดอนเมืองสวยมากๆเลย ด้านหลังอ่ะจะเป็นวิวแบบเป็นพาโนรามาเห็นเครื่องบินจอดเรียงรายทั้งหมดเลย เป็นอีกหนึ่งจุดที่แบบใครได้แวะมาตรงสถานีดอนเมืองอ่ะแนะนำให้ขึ้นมาถ่ายรูปตรงนี้วิวสวยมากเลยค่ะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของการขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงเส้นทางบางซื่อรังสิต โดยการที่มาแวะที่สถานีดอนเมืองพาไปชมทางเชื่อมเข้าสู่สนามบินดอนเมือง เราก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่จะได้ทางเส้นนี้ในอนาคตค่ะ ส่วนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้าเราจะพาไปได้อีกไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ